ใครที่ติดตามเรื่องระหว่างไทยกับกัมพูชา แล้วรู้สึกงงงจับต้นชนปลายไม่ถูกว่ามันเกิดอะไรขึ้น วันนี้อยากจะขีดเส้นใต้สรุปเป็นประเด็น ให้ท่านได้ตามข่าว ได้รู้เรื่องได้เข้าใจง่ายว่าจากนี้ไปเนี่ย สถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นยังไงก็ตามแต่เรื่องมันมายังไง ผม ขอเอาข้อเขียนของชูพงษ์มณีน้อยแม่ลูกจันทร์ ที่เขียนอยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เอามาถ่ายทอดให้ฟังอีกทอดหนึ่ง แม่ลูกจันทร์ คนที่ถ่ายรูปอยู่กับผมนี่แหละครับคุณชูพงษ์มณีน้อย เขาเริ่มต้นด้วยประโยคที่ว่า ฝีหัวช้างกำลังจะแตกเต็มทน ทำไมเพราะอะไร เขาบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่เคยหวานฉ่ำดันเปลี่ยนเป็นร้อนชาโดยไม่มีเหตุผลชัดเจน โดยไม่มีเหตุผลชัดเจน แล้วเขาตั้งคำถามว่าหรือเพราะว่าทหารกัมพูชา มันเกิดคันเขี้ยวอยากท้ารบกับทหารไทย แม้ว่าฝ่ายไทยพยายามจะหลีกเลี่ยงไม่อยากให้เป็นปัญหาลุกลามบานปลาย แต่ฝ่ายกัมพูชาก็ยังขยันสร้างปัญหาขัดแย้งตลอดแนวชายแดน แล้วเขาก็เท้าความไปว่า เมื่อสองเดือนก่อน ทหารกัมพูชาแหยมเข้ามาจะยึดครองปราสาทตาเมืองธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ก็เกือบต้องปาชาดากันไปแล้วรอบหนึ่ง ล่าสุด เอาอีกทหารกัมพูชาแอบเข้ามาขุดสนามเพาะยาวหกร้อยห้าสิบเมตรที่ช่องบก จังหวัดอุบล ล้ำเขตเข้ามาในประเทศไทยอย่างชัดเจน ขีดเส้นใต้ว่าอย่างชัดเจน แม่ลูกจันทร์เขามองว่าการที่ทหารกัมพูชาขุดสนามเพาะล้ำเขตแดนไทย เท่ากับเตรียมวางแนวจะลุยกับทหารไทยโดยตรง หน่วยกำลังเฉพาะกิจไทยจึงต้อง เจรจาขอให้ทหารกัมพูชา ถอยออกจากเขตแดนไทย แต่ฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากยิง ยิงชนิดไม่ทันได้ตั้งตัว ฉะนั้นพอฝ่ายเขมรจัดมาก่อนแบบนี้ฝ่ายไทยก็ต้องจัดกลับไป สุดท้าย ทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปหนึ่งศพ บาดเจ็บไปอีกสี่ราย คำถามคือ กัมพูชาจะเปลี่ยนสนามรักเป็นสนามรบเพื่อให้กำลังพลต้องบาดเจ็บล้มตายเพื่ออะไร เพื่ออะไร ก็อยู่ด้วยกัน ดีๆอย่างฉันมิตร ไม่ดีกว่าเหรอ นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ถัดจากนั้นยังไงต่อถัดจากนั้นสถานการณ์ก็ตึงเครียด ที่ช่องบก ในที่สุดทำให้พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ ผู้บัญชาการทหารบกของไทยกับพลเอกเมาโซพันธ์ ผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชา ต้องมาร่วมกันถอนฟืนออกจากไฟ เพื่อไม่ให้เหตุปะทะจุดเล็กๆขยายเป็นสงครามใหญ่ขึ้นมา สรุปผลเจรจาทั้งสองฝ่าย ตกลงว่า จะถอนกำลังทหารออกจากพื้นที่ปะทะกันเพื่อรักษาความ สัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างไทยกัมพูชา ไอ้ส่วนที่เป็นพื้นที่ขัดแย้งเนี่ย ไทยกับกัมพูชาต่างฝ่ายต่างอ้างอ้างสิทธิ์ทับซ้อนอีนุงตุงนัง แต่เรื่องนี้เนี่ยตกลงกันว่า จะไปแก้ไขในที่ประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชา เรื่องมันก็ควรจะจบด้วยดี แต่ดันจบไม่ลง ทำไมจบไม่ลง เพราะฝ่ายกัมพูชาเปลี่ยนใจครับ เปลี่ยนใจจะไม่ยอมถอนทหารออกจากจุดปะทะเดิม อ้างว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นของกัมพูชามาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์อ้าว อ้าว เท่านั้นยังไม่พอที่ร้อนหนักขึ้นก็คือ สมเด็จฮุนเซน ได้โพสต์ขึ้นมาว่ากัมพูชาจะไม่ถอนกำลังออกจากพื้นที่ที่พิพาทช่องบก แล้วก็ท้ารัฐบาลไทยให้ยื่นฟ้องศาลโลก ให้ชี้ขาดว่าแผนที่กัมพูชาหรือแผนที่ไทย อันไหนเป็นของแท้ อันไหนเป็นของปลอม นี่ จบไม่ลงตรงนี้ครับ เท่านั้นยังไม่พอ ในคำแถลงการล่าสุดของสมเด็จฮุนเซน มีหลายประโยค ที่กินใจแสบไส้จริงๆเช่นบอกว่า ถ้าฝ่ายทหารไทยยังคงหลีกเลี่ยงแนวทางนี้ก็สะท้อนว่ามีบางสิ่งบางอย่างแอบแฝงอยู่เบื้องหลังนี่ หรือที่บอกว่า ถ้าหากเราไม่ปล่อยให้ศาลเป็นผู้ตัดสินปัญหานี้ก็จะเหมือนฉนวนกาซา ไม่มีวันจบสิ้น ทั้งสู้รบเล็กหรือใหญ่ก็จะเกิดขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วเหตุใดเราจึงต้องหวั่นเกรงต่อการขึ้นศาลหากเราบริสุทธิ์ใจนี่เห็นไหมครับ ท่านรู้จักใช่ไหมครับฉนวนกาซา ที่รบกันมายืดเยื้อมายาวนานเนี่ย ฮุนเซนบอกว่าถ้าไม่เป็นตามนี้ก็จะจะเกิดเหตุแบบนี้ รบกันไม่จบไม่สิ้น แล้วเท่านั้นยังไม่พอ สมเด็จฮุนเซน กับนายกฮุนมาเน็ตสองพ่อลูก ออกมาเรียกร้อง ให้นักการเมือง กัมพูชาให้ประชาชนชาวกัมพูชาร่วมกันสนับสนุนกองทัพกัมพูชา อันนี้เรียกว่า กล้าวทั้งพ่อกล้าวทั้งลูก แล้วเรื่องนี้ มันจะกระทบ ไปถึงอะไรบ้าง มันจะกระทบไปถึงเรื่องการค้าการขายอย่างเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่า เมื่อสมเด็จฮุนเซนปลุกกระแสชาตินิยมโครมครามแบบนี้ มันก็ทำให้เกิดกระแสแอนตี้สินค้าไทยสิครับ ไม่ซื้อไม่ใช้สินค้าไทยสิครับ มันเกิดอะไรขึ้น คนก็งงๆทั้งสังที่ ระหว่างผู้นำเรากับผู้นำฮุนเซน หรือระหว่างคุณทักษิณกับฮุนเซน เราก็เห็นกันมาว่าหวานชื่นกันมาตลอด คำถามมีว่า ทำไมมันถึงเดินมาทางมาถึงจุดนี้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ก็อยู่กันมาแบบดีๆมีไมตรีกันมา อย่างที่เห็น ก็เลยย้ำแม่ลูกจันทร์เขาย้ำว่าปัญหาคันขัดแย้งตึงเครียดทั้งหมด ฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้สร้างเงื่อนไขขึ้นมาเอง ฝ่ายไทยที่พยายามยุติความขัดแย้งอย่างสันติวิธี ถ้าฝ่ายกัมพูชายังคำรามหึ่มหึ่มต่อไป ฝ่ายไทยอาจจำเป็นต้องปิดจุดผ่านแดนถาวร ปิดจุดผ่านแดนถาวรไทยกับกัมพูชาหกแห่ง แล้วจะปิดจุดผ่อนปลนอีกสิบแห่ง จนกว่าสถานการณ์ขัดแย้งรอบนี้จะคลี่คลาย หนังม้วนนี้ก็ถ้าจะเป็นม้วนยาวล่ะครับ ถ้าจะเป็นเรื่องยาว สิ่งที่คนไทยกำลังจับตามองตอนนี้คือ รัฐบาลไทยฝ่ายไทยจะเอายังไงครับ กับช่วงสถานการณ์ร้อนอย่างนี้ เมื่อวานนี้มีรายงานข่าว ว่า ท่าทีรัฐบาลไทยเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้พยายามสอบถาม ไปในกลุ่มไลน์ส่งข่าวของทีมโฆษกประจำสำนักนายก ว่ารัฐบาลไทยจะมีท่าทีหรือแถลงการใดๆต่อสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชาในขณะนี้ไหม แต่ปรากฏว่า ไม่มีการชี้แจงใดๆจาก ทางรัฐบาลไทย เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่า ต้องรอกรองสถานการณ์ จึงจะแถลงได้ แต่หนังสือพิมพ์บางฉบับเขาพาดหัวว่ารัฐบาลไทยหายหัว คนรุ่นผมเนี่ยผ่านเรื่องราวระหว่างไทยกับกัมพูชามาแล้วหลายช่วงเวลา อยากจะบอกว่าละครตบจูบ มันไม่ได้มีอยู่แค่วงการ การเมือง บ้านเราเท่านั้นนะ ไทยกับกัมพูชาก็ตบจูบมาหลายช่วง เป็นอย่างนี้มาแล้วหลายครั้ง คนรุ่นผม จะนึกถึงหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ตอนที่ท่านยังอยู่ แล้วท่านเขียนในหนังสือพิมพ์สยามรัฐเนี่ย ท่านเคยซัดกับกัมพูชาวิพากษ์กัมพูชา หลายครั้งหลายหน คนรุ่นผมจะรู้ ครั้งหนึ่งท่านเขียนเป็นกลอน มีคนเอากลอนของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช มาเผยแพร่ในโลกออนไลน์ผมขอปิดท้าย ด้วยกลอนของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ที่เขียนถึงเขมร ท่านเขียนว่าหากไทยจำลำเลิกบ้างอ้างขอบเขต เมืองเขมรทั้งประเทศของใครนั่น ใครเล่าตั้งวงกษัตริย์ปัจจุบัน องค์ด้วงนั้นคือใครที่ไหนมา เป็นเพียงเจ้าไม่มีสารสมสารวิ่งได้แอบอิงอำนาจไทยจึงใหญ่กล้า ทัพไทยช่วยปราบศัตรูกู้ภาราสถาปนาจัดระบอบให้ครอบครอง ได้เดชไทยไปคุ้มกะลาหัว จึงตั้งตัวขึ้นมาอย่างจองหอง เป็นข้าขันธสีมาฝ่าระอองส่งดอกไม้เงินทองตลอดมา ไม่เหลียวดูโพไคไอสวรรค์ ทั้งเครื่องราชกะกุดพันเป็นหนักหนา ฝีมือไทยแน่นักประจักษ์ตาเพราะทรงพระกรุณาประทานไป มีพระคุณจุนเจือเหลือประมาณ ถึงลูกหลานกลับเนรคุณได้ สมกับคำโบราณท่านว่าไว้ อย่าไว้ใจเขมรเห็นจริงเอ่ย หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช เขียนไว้เมื่อวันที่สิบแปดตุลาสองห้าศูนย์สอง หกสิบหกปีมาแล้วครับ
Our land today, torn and bruised by the very hands that steer the boat. A leader led like a puppet, controlled by shadows we cannot see.